เอ็งตอนนี้เอ็งอยู่ไหน ตอนนี้เอ็งอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ใช่
เอ็งอยู่บางชัน เนี่ยเอ็งขับมาทีนี้เอ็งออกจากวัดไปนี่น่ะ ออกไปถึงหน้าวัดเอ็งเลี้ยวซ้ายไปเลย
เลี้ยวซ้าย
ไปไหน
ออกไปถึงหน้าวัดก่อนออกจากตรงนี้ไปถึงหน้าวัดนั่น เลี้ยวซ้ายไปเลย
ไปไหนมีนบุรี
จะกลับดูว่าฟังทางก่อนฟังทางก่อนแล้วค่อยดูป้าย
ไม่
ไม่ต้องเปิด จี พี เอส นะแต่มันพาหลง
มึงรู้ดีกว่าอีซิลีกันเนี่ย
รู้ดีกว่าทางทีนี้เอง เลี้ยวซ้ายไปปื้อ เองก็ตรงไปเลย ตรงไอ้ ตรงก็ดีตรง
มึงเหมือนจะขาดใจตายแล้วนะ
ตรง
ตรงไปไกลไหมล่ะ
โอ้ย โกมไม่ไกลหรอก
ไม่ไกล
อืม
กี่เมตร
ประมาณสักสี่สิบโลได้วะ
สี่สิบโล
มึงพากูไปไหนเนี่ย
ถ้ามัน ฟัง
ก็ไปเล่นสี่สิบโลแล้วอ่ะ
สี่สิบโลปุ๊บพี่นี่เจอยูเทิร์น
ยูเทิร์น
เทิร์นเอ็งโง่กับ
งง
โง่ม้วนน่ะ ม้วนกลับไปฝั่งนู้น
ม้วนกับรถมันคว่ำอยู่แล้วไม่ต้องม้วนมันแล้ว ฮะ
เลี้ยว
เลี้ยวกลับ
เออเลี้ยวปื้อใครเนี่ยเจอมอ
กลับรถ มอกรุงเทพ
มอลาดกระบังเลย
นี่ไปไกลกว่าเขาอีกนี่ เขายังอยู่แค่ตรงนี้ ไปไหน
กูไม่ค่อยได้เข้า เทพบ่อย
ไม่ใช่มอแบบนั้น
อ้าว
มออะไรอ่ะ
มอแบบนี้ กระดาษขึ้น กระดาษขึ้น กึกึกึกระดาษขึ้น
มอเซิร์ฟบอร์ด
วิ่ง
สะพาน
คอสะพาน
คอสะพานกี่อัน
สามอัน
เจอคอสะพานสามอัน
ที่นี่เอง
ข้ามคลอง
ที่นี่เองไป ไปที่นี่เองไปไกลคันคุณนี่
อีดงไวๆหน่อย
ไม่
เพื่อนกูกระท่อมหมดฤทธิ์แล้วเร็ว แย่แล้วเนี่ย
ไม่ตื่นเลย
ปีไอ้ต้อมดูดวิญญาณไปแล้ว
ที่นี่ไก่คันนะดูดีๆนะ
แกล้งอีกแล้ว
ไปไกลไหม
ตรงไปไกลเหรอ
ไก่คัน
กี่กิโลล่ะ
แล้วประมาณยี่สิบเมตรได้วะ
โอ้
ยี่สิบเมตร
จะเลยไหมเนี่ย
ที่นี่เจอวงเวียน
อืม
วงเวียนตั้งสามรอบแล้วก็กลับมาหนาวัดเนี่ยหนาวัดบางชันนะที่เก่าเนี่ย
จะเอา
แล้วมึงจะให้กูออกไปวนทำไม เอาดีๆสิ
ไปถ้าไกลเลย
มันเป็น มันเป็นวันเว
ไม่เกี่ยวกับวันเวหรอกเอาที่ตรงๆเลย
ซอยอยู่ข้างวัดนี่แหละ ซอยอยู่ข้างวัดบรรชันนี่เด็
เอาข้างๆวัด
นี่ซอยร้อยเก้า
ร้อยแปด
เลข
โอ้ยตอนร้อยแปด
เลขคู่เลขคี่ก็ต้องอยู่คนละฝั่งกันสิ
มึงรู้จริงไหมเนี่ยอีดง
เพราะหัวเรากูแรงเกินไปแล้ว
ก็มึงโง่ไง มึงโง่ไงเลขกูเลขขี้เขารู้
โกรธ โกรธแล้ว
เธอเจอไหมเขาสามร้อยยอด ไม่ได้โกรธ
เคย เคย
ที่นี่ยังตรงไม่ได้เจอ
เขาสามร้อยยอดใช่ไหมตรง
เจอ เจอร้านแมววิ่งอีกร้านหนึ่ง ขายอยู่งานตรงนี้
สาขาเยอะแท้
ไปเขาสามร้อยยอดไปหาพานทอง
ข้างๆร้านแม่วิงสาขาสองเจอเขา
เขาสามร้อยยอด
เขาสามมุก
ชลบุรี บางแสนไม่ทำไมเรา
ถ้าหากว่าเธออยากแต่งงานกับฉัน
ไปถูก
เธอไปหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดมาให้ฉันให้ได้ภายในเวลาสามวันถ้าเธอหามาได้ฉันสอนสิงห์เนี่ยจะยอมแต่งงานกับเธอ
วันเดียว วันเดียว
รีบไปและรีบมา
โอ้โหนิ้วก้อย